ปฏิจจสมุปบาทแห่งทุพพลภาวะของมนุษย์ดูก่อนพิขูทั้งหลายสมัยใดราชาทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรมสมัยนั้นราชยุทธทั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรมเมื่อราชยุทธทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรมพราหมณ์และขะหบดีทั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรมเมื่อพราหมณ์และขหบดีทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรม ชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรมเมื่อชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรมดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอเมื่อดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มีปริวัติไม่สม่ำเสมอดาวนักสัตว์และดาวทั้งหลายก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอเมื่อดาวนักสัตว์และดาวทั้งหลายมีปริวัติไม่สม่ำเสมอ คืนและวันก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอเมื่อคืนและวันมีปริวัติไม่สม่ำเสมอเดือนและปักก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอเมื่อเดือนและปักมีปริวัติไม่สม่ำเสมอฤดูและปีก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอเมื่อฤดูและปีมีปริวัติไม่สม่ำเสมอลมก็พัดไปไม่สม่ำเสมอเมื่อลมพัดไปไม่สม่ำเสมอ ปัญชาสาคือระบบแห่งทิศทางลมอันถูกต้องก็แปรปรวนเมื่อปัญชาสาแปรปรวนเทวดาทั้งหลายก็ระสำระสายเมื่อเทวดาทั้งหลายระสำระสายฝนก็ตกลงมาอย่างไม่เหมาะสมเมื่อฝนตกลงมาอย่างไม่เหมาะสมพืชพันธุ์ข้าวทั้งหลายก็แก่และสุกไม่สม่ำเสมอดูก่อนพิภุทั้งหลาย เมื่อมนุษย์ทั้งหลายบริโภคพืชพันธ์ข้าวทั้งหลายอันมีความแก่และสุขไม่สม่ำเสมอก็กลายเป็นผู้มีอายุสั้นผิวพันซามทุพลภาพและมีโรคภัยไข้เจ็บมาก